ซูกัสปิดเทอมแล้วอยากไปเที่ยวไหนระหว่างสวนสนุกกับทะเล
แม่ไปทะเล เย้
เย
หนูได้ไปทะเล
้ ซูกัสเลือกได้ไปทะเลแล้วก็รีบเก็บผ้ายกกระเป๋าขึ้นรถกันเลย ปิดเทอมนี้พี่เจตัดกับน้องซูกัสได้ไปทะเลมีความสุขมากๆ
สกัดเอาอะไรไปลูก
เอาห่วงยางจากจระเข้มาด้วย
โอ้ห่วงยางจระเข้ลูกโอ้ตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราไปเล่นที่สระว่ายน้ำมาเร็วเอาขึ้นรถไปด้วยใส่ข้างบนใส่ข้างบน
เราเตรียมของครบแล้วก็เดินทางกันเลย เราจะไปทะเลชะอำกันนะคะ ทุกคนระหว่างทางฝนตกหนักมากมองไม่เห็นทางเลย ซูกัสง่วงนอนหลับไปแล้วนะคะ เรามาถึงโรงแรมสปริงฟิลด์แอนด์ซีแล้ว เราก็ช่วยยกของและกระเป๋าไปห้องพักกัน โรงแรมนี้บรรยากาศดีติดทะเลด้วยนะคะ ทุกคน เรากำลังจะไปห้องพักของเรานะคะ ถึงห้องพักของเราแล้ว ห้องพักกว้างมากเลยนะคะ ข้างในอ่ะซูกัสนั่งรถเข้าไปได้เลย ซูกัสก็มาในห้องแล้วขอนั่งพักที่โซฟาก่อนเฮ้ยทุกคนที่นอนน่านอนมาก
ไหนเอาโดดหนึ่งสองสาม วู้ฮู้นุ่มจังเลยวู้ฮู้
กระโดดเลย เฮ้ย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 ตรง้นั้นนอนตรงไหนเนี่ย
วู
ไปไหนก็ได้
เตียงเป็นเตียงคู่เดี๋ยวแม่บ้านจะเปลี่ยนให้เป็นเตียงเดี่ยวนะคะนุ่มมากทุกคนแล้วบรรยากาศฝนตกวันนี้นอนสบายเลยอ่ะ
นุ่มไหม โอ้โห วันนี้เรามาฝนตก
ไม่ต้องออกไปเล่นข้างนอกแล้วซูกัสก็อยากเล่น bubble bar ในอ่างน้ำด้วย
เดี๋ยวเราเตรียมชุดว่ายน้ำนะ ไปเล่นน้ำ
แล้วฝนตกอยู่นะ
สุกัสเราจะเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย
ฝนตก
มาดูสิโอ้ ฝนตกนะทุกคนมีสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยมี3สระนะเดี๋ยวเรารอฝนหยุดนะนี่ไงฟ้าเปิดแล้วเดี๋ยวได้เล่นแล้ว
โอเค
ไปเตรียมตัวเลยไปเตรียมตัวเลยบอกคุณแม่ไปชุดว่ายน้ำไปเร็วเร็วเร็ว
พี่เจตัดก็เป่าห่วงยางนะคะ ทุกคนจะเป่าไหวไหมพี่เจตัดสู้ๆค่ะ พี่เจตัดก็ลืมไปนะคะว่าเอาเป่าลมไฟฟ้ามาด้วย พี่เจตัดก็เป่าจระเข้ต่อเลย แล้วก็เป่าห่วงยางกับเป่าจระเข้เสร็จแล้ว เที่ยวทะเล EP 2 เรามาดูกันมาเล่นน้ำจะสนุกแค่ไหน กดติดตามด้วยนะเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย